สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bacon MeMarkz นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นเกมกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีสินค้าตัวหนึ่งนะครับจะมานำเสนอสำหรับชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยนะครับนั่นก็คือหูฟังจากทาง Logitech นั่นเองนะครับเป็นหูฟัง Logitech G สามสามสาม นะครับเป็นหูฟัง in-ear นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถดื่มด่ำได้กับการเล่นเกมนะครับแล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจนพร้อมกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็ยังมาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่หลากหลายมากๆเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเจ้าตัวนี้ดูเลยนะครับเพราะว่าทางสปอนเซอร์เนี่ยเพิ่งส่งมาให้ผมสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับแล้วเราก็มา unbox พร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมครับผมนี่นะครับก็คือหน้าตาของกล่องนะครับของเจ้าตัว Logitech G สามสามสาม นะครับหูฟัง in-ear นะครับผมที่ผมได้กล่าวไปนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเจ้าตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ด้านหน้านะครับก็ประกอบไปด้วยอ่านี่นะก็ จี สามสามสาม นะครับโลโก้แบรนด์นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวหูฟังนะครับซึ่งผมเนี่ยได้สีดำมานะครับก็สวยมากๆเลยนะครับสีดำตัดกับทางสีฟ้านะครับของเจ้าตัว Logitech นี้ก็ทำให้มันดูเท่มากๆนะครับแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับก็อ่าด้านข้างนะครับของกล่องเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะครับเป็นพวกแบบว่าข้อมูลต่างๆนะครับว่าเอ้ยเจ้าตัวหูฟังเนี่ยเชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะครับรวมถึงอุปกรณ์ที่ให้มานะครับภายในกล่องนี้นะครับผมต่อมานะครับทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีการบอกเกี่ยวกับสรรพคุณนะครับว่าอ่าเจ้าตัวหูฟังเนี่ยก็จะใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ ก้านสำหรับพูดคุยเนี่ยเป็น inline นะครับผมก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเจ้าตัวการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีระบุไว้ด้านหลังด้วยนะครับผม นี่นะครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เราเปิดแล้วเนี่ยด้านในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมมาเรามา unbox ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับผม นี่ ในกล่องนะครับก็ที่ได้มาอันแรกเลยก็จะเป็นหูฟังนะครับผม อีกอันนึงที่ได้มานะครับก็คือจะเป็นสายแปลงนะครับ ก็สายแปลงเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรการเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า มานะครับแล้วก็ สายแปลงอันนี้นะครับก็จะเป็นสายแปลงจากแจ็ค สามจุดห้า มาเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมนี่อย่างนี้นะครับผมก็เป็น Type C นะครับก็ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับที่ได้มาจากในกล่องด้วยนะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวจุกยางซิลิโคนนะครับซึ่งแบ่งออกมาให้อีกสองขนาดด้วยกันนะครับก็คือจะมีทั้งหมดสามขนาดด้วยกันนะครับหลังจากที่เจ้าตัวหูฟังนี้ได้แถมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีไซส์ S M L นะครับเพราะว่าแต่ละคนน่ะก็ขนาดหูไม่เท่ากันเนาะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เวลาเราใส่เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถดื่มด่ำกับหูฟังนี้ได้อย่างแบบเต็มอิ่มแน่นอนนะครับกระชับมากๆแน่ๆนะครับผม ต่อมานะครับผมไอเทมต่อมาก็คือจะเป็นเจ้ากระเป๋าใส่หูฟังนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นกระเป๋าจากทาง Logitech นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นคู่มือนั่นเองนะครับ ก็ทางเจ้าตัว ในกล่องเนี่ยก็จะแถมคู่มือมาให้นะครับ ว่า ควรจะใช้งานยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ พระเอกของเราว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เรา unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมเจ้าตัวหูฟังของเรานะครับ ผมบอกเลยว่า สีดำตัดกับสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย ค่อนข้างไปทางน้ำเงินเนาะ ผมว่าเฮ้ยมันเท่ว่ะ มันเท่จริงๆนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของทาง Logitech นะครับผมทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็สายนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผม ตรงอ่าการพูดคุยนะครับ ก็จะเป็น inline นะครับผม ทำให้การสื่อสารเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอลองกดเจ้าตัวปุ่ม เฮ้ย สัมผัสมันดีนะเนี่ย วัสดุผลิตหูฟังนะครับ ทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ก็ แน่นอนแหละว่ามันคงทนมากๆนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยเราซื้อมาแค่แบบ สองสาม วันแล้วมันจะแบบเสียหรือเปล่า มันจะพังหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าวัสดุเขาคงทนมากๆเลย นะครับผม แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยที่ผมได้รู้มานะครับ ก็คือระบบเสียงเนี่ยเขาใช้ระบบ Driver Dual Dynamic Drive Technology นะครับ ก็จะเป็นการลงรายละเอียดเสียงที่แบบดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวหูฟังเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นหูฟังที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี นะครับ มือถือ Xbox นะครับ PlayStation หรือแม้แต่ Nintendo เนี่ย เจ้าตัวหูฟังเนี้ยเนี่ยรับรองได้เลยว่าเชื่อมต่อได้หมดนะครับ แล้วก็คุณภาพเน้นแน่นแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปใช้งานจริงกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบว่า feeling หลังการใช้งานให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ ว่าหลังจากที่เราเอาเจ้าตัว Logitech G สามสามสาม หูฟัง in-ear นี้เนี่ยไปใช้ในการเล่นเกม ไปใช้ในการสื่อสารภายในเกมแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ครับผมก็หลังจากที่ผมได้ใช้เจ้าตัวหูฟัง Logitech G สามสามสาม นะครับไปใช้ในการเล่นเกมนะครับรวมถึงการฟังเพลงต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการสำหรับทุกๆคนได้เลยนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยดีมากๆแล้วก็การสื่อสารเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีสะดุดจริงๆนะครับของเขาดีมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาหูฟัง in-ear นะครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงการเล่นเกมหรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยก็ลองมาศึกษาหรือว่าลองมาดูเจ้าตัว Logitech G สามสามสาม นี้ได้นะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมบอกว่าคุ้มค่ากับราคาแน่ๆนะครับแล้วก็รวมถึงสินค้าเนี่ยมีประกันถึง สอง ปีเลยนะครับก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับเจ้าตัว Logitech G สามสามสาม นี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับสำหรับการสั่งสินค้าไว้ที่ description ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษารายละเอียดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม